ก็ถือว่าน้อเบิดกรรม ไปตามทาง ชีวิตขีดมาน้อตามนั้น ลูกหลานอยู่ทั้งหลัง ก็บ่ได้ลืมทิมบุญคุณเจ้าคือ ว่า โอ้ย นอ จังได้เป็นศรัทธา สร้างบุญหาทรงย้อน ความหอน ก็บ่มี และสร้างบุญหาเพื่อนี้ก็หวังเพื่อเป็นทาน ให้วิญญาณเจ้ามีทุน เบิกทางออกไปนา ให้ มาสา คืนนี้ ให้มาสา คืนนี้ มาเบิ่งเอาความดี ที่น้องได้สร้างก่อ เมื่ออื่นเศร้านี่น้อเขาสิมาญาติน้ำน้ำพร้อมเจ้าทรงถึง คนเกิดมาบ่ทันเหิงก็ต้องเป็นแนวนี้ขันวิญญาณเจ้ามี มาแม่ให้มาเบิ่งโอ้ ให้มาเบิ่ง เสียงหมอลำได้กล่าว วิญญาณเจ้า ให้ดูลง วิญญาณเจ้า ให้รับเอาโอ้ โอ้ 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 วิญญาณ เออ เดี๋ยวสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าเฮ็ดจังไดกองบุญกองกุศลกับข้าวกับน้ำของหวานของข้าว กับทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถไปฮอดไปถึงดวงวิญญาณของ คุณพ่อสมคิด แสงแก้วได้และเฮ็ดจังไดสิบ่สามารถไปฮอดไปถึงของดวงวิญญาณเพิ่นได้ครับมันมีอยู่สามอย่างนำกัน อย่างที่หนึ่งกับข้าวกับน้ำของหวานของข้าวทุกสิ่งทุกอย่างสิบ่สามารถไปฮอดไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อสมคิดแสงแก้วได้ นั่นคือดวงวิญญาณของคุณพ่อสมคิดได้ตกนรกไปแล้ว เพราะนรกเพิ่นสิบ่สามารถกินกับข้าวกับน้ำของหวานของข้าวอับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจัดเตรียมให้เพิ่นในค่ำคืนนี้ได้ ครับนรกเพิ่นสิเสพกรรมเป็นอาหาร อย่างที่สอง กับข้าวกับน้ำของหวานของข้าวทุกสิ่งทุกอย่าง กับสิบ่สามารถไปฮอดไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อสมคิดแสงแก้วได้ นั่นคือดวงวิญญาณของคุณพ่อได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว เพราะถึงสวรรค์เพิ่นสิบ่สามารถกินกับข้าวกับน้ำของหวานของข้าวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาจัดเตรียมให้เพิ่นในค่ำคืนนี้ได้ ครับเพราะถึงสวรรค์เพิ่นได้เสกของทิพย์เป็นอาหารเด้อ นะครับส่วนอย่างที่สาม กับข้าวกับน้ำของหวานของข้าวทุกสิ่งทุกอย่างของบุญของกุศลทุกสิ่งทุกอย่าง สิสามารถไปฮอดไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อสมคิดแสงแก้วได้ นั่นก็เพื่อนดวงวิญญาณของคุณพ่อสมคิด ยังเป็นดวงวิญญาณล่องลอย ยังเป็นดวงวิญญาณบ่ทันไปผุดไปเกิด ยังเป็นดวงวิญญาณสัมภเวสีอยู่แล้ว สาธุเด้อแต่ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมคิดแสงแก้ว ถ้ายินเสียงกูบเสียงเอิญ ถ้าได้ยินเสียงมงมงคอง ถ้าได้ยินเสียงร้องเสียงล่ำ ให้รับรู้ไว้ว่าเมื่อนี้ญาติสนิทมิตรสหายพร้อมด้วยลูกหลานคุณพ่อคุณแม่ได้สร้างน้ำกระทำบุญ